เพราะพระนามของพระเจ้ามีพระนามหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าพระองค์ทรงเป็นองค์อโดนาย พระองค์ทรงเป็นจอมเจ้านายสำหรับชีวิตของเรานะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นองค์จอมเจ้านายในชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงอยู่เหนือทุกสิ่งในชีวิตของเรา เวลานี้เราขอยกย่องพระนามของพระองค์ เราขอสรรเสริญพระองค์
ฮาเลลูยา โดนาย ฮาเลลูยา โดนาย โอ้ข้ายกพระนามสูงสุดโอ้ข้ายกพระนามสูงสุด ฮาเลลูยา โดนาย ฮาเลลูยา โดนาย ฮาเลลูยา โดนาย โอ้ข้ายกพระนามสูงสุดโอ้ข้ายกพระนามสูงสุด ฮาเลลูยา โดนาย ฮาเลลูยา โดนาย ฮาเลลูยา โดนาย โอ้ข้ายกพระนามสูงสุดโอ้ข้ายกพระนามสูงสุดฮาเลลูยา โดนาย